สวัสดีครับ กลับมาพบกับมาสเตอร์ปอนอีกแล้วนะครับ กับการทดลองวิทยาศาสตร์ง่ายๆ ที่สามารถทำได้ที่บ้าน โดยใช้อุปกรณ์เพียงแค่น้อยนิดเองนะครับ วันนี้นะครับอย่างที่เห็นเลยด้านหน้ามาสเตอร์มีอุปกรณ์แค่2อย่างเองนะครับเด็กๆก็สามารถทำการทดลองวิทยาศาสตร์ง่ายๆได้แล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปทดลองกันนะครับมาสเตอร์อยากให้เด็กๆนะครับไปฟังนิทานนะครับเด็กๆจะได้ตั้งใจเรียนกับมาสเตอร์นะครับแล้วก็มีความสนุกสนานในนิทานนั้นด้วยนะครับมี แง่คิดดีๆให้เด็กๆได้ ทำตามด้วยนะครับถ้าเด็กพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวไปฟังนิทานกันก่อนได้เลยครับ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าผึ้งน้อยอาศัยอยู่ในป่า วันหนึ่งเจ้าผึ้งน้อยได้ออกไปบินเล่น ทันใดนั้นที่เจ้าผึ้งน้อยบินไป ได้ไปเจอกับผีเสื้อจึงทักทายผีเสื้อว่า สวัสดีจ้าผีเสื้อ
สวัสดีจ้าน้องผึ้งน้อย
และเจ้าผึ้งน้อยก็ได้เห็นผีเสื้อดื่มน้ำหวานอยู่ จึงร้องขอน้ำหวานกินจากเจ้าผีเสื้อ ผีเสื้อจ๋าขอน้ำหวานฉันกินบ้างสิ
ไม่ได้ไม่ได้หรอก เดี๋ยวน้ำหวานเราหมด
เจ้าผึ้งน้อยได้ยินดังนั้นก็รู้สึกเสียใจและได้บินจากไป หลายวันต่อมาเจ้าผีเสื้อได้ออกไปบินเล่นอยู่ตัวเดียวนั้น ทันใดนั้นได้มีมนุษย์ตนหนึ่งถือสวิงมาด้วย เมื่อมนุษย์เห็นเข้าจึงได้ไปจับผีเสื้อใส่ไว้ในสวิง แล้วเจ้าผึ้งน้อยก็ได้บินเล่นไปมา ได้ไปเจอผีเสื้อกำลังอยู่ในสวิง เจ้าผีเสื้อจึงเอ่ยบอกกับผึ้งน้อยว่า
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เมื่อเจ้าผึ้งน้อยได้ยินดังนั้น เจ้าผึ้งน้อยคิดว่าเราน่าจะทำอะไรดี จึงไปต่อยมือของเจ้ามนุษย์คนนั้น แล้วสวิงก็ล่วงลง เจ้าผึ้งน้อยได้บินไปหาผีเสื้อแล้วบอกว่า เรารีบหนีเข้าป่ากันเถอะผีเสื้อ เจ้าผีเสื้อกับเจ้าผึ้งน้อยก็พากันบินไปในป่า แล้วสองตัว ก็อยู่ด้วยกันและรักกันและแบ่งปันกัน แล้วบอกกันว่าต่อไปนี้เราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เรามีอะไรเราจะแบ่งกันและเราจะช่วยเหลือกันนะผีเสื้อ
จ้า
และแล้วสองตัวก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ครับเด็กๆนะครับก็รับชมนิทานเสร็จแล้วนะครับเป็นไงสนุกไหมเอ่ยนะครับถ้าเด็กรับชมนิทานเสร็จแล้วนะครับเรามาเข้าสู่การทดลองกันดีกว่านะครับอย่าง แรกเลยนะครับง่ายๆนะครับเด็กๆจะเห็นไข่กับแก้วน้ำนะครับเด็กๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะในแก้วน้ำเนี่ย เป็นน้ำอะไรนะครับวันนี้มาสเตอร์มีคำตอบให้นะครับในแก้วนะครับนั่นก็คือน้ำส้มสายชูนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาทดลองนะครับไข่เด้งดึ๋งกันนะครับโดยไข่นี้นะครับเป็นไข่ดิบนะครับที่ยังไม่ผ่านการต้มนะครับนะเราจะเปลี่ยนจากไข่ดิบปกตินะครับโดยที่ตอกแล้วแตกออกมาเนี่ยจะเป็นไข่เด้งดึ๋งนั่นเองนะครับวิธีการทำนะครับเราจะนำน้ำส้มสายชูเนี่ยใส่ไว้ในแก้วนะครับแล้วก็ง่ายๆเลยนะครับเราจะหย่อนไข่ลงไปแบบนี้ปึ๊บนะครับเราจะแช่ไข่ไว้ในน้ำส้มสายชูทั้งหมด12 ชั่วโมงกันเลยเรียกว่าข้ามคืนกันเลยนะเด็กๆนะครับแล้วพอเราแช่ไว้นะครับครบ12 ชั่วโมงนะครับเรานอนตื่นมาพรุ่งนี้เช้าเรามาดูไข่ไก่ของเรานะครับว่าไข่ไก่ของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาสเตอร์ก็ต้องขออนุญาตแช่ไข่ไก่ไว้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับตอนที่มาสเตอร์มาโรงเรียนนะครับมาสเตอร์จะมาให้เด็กๆดูว่าไข่ไก่ที่มาสเตอร์ได้แช่ไว้ทั้งหมด12 ชั่วโมงเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป ย่อเวลาฟืดนะครับแล้วก็มาดูกันพรุ่งนี้ว่านะครับไข่ไก่ของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ครับเด็กๆก็ข้ามวันมาแล้วนะครับจากเมื่อวานที่มาสเตอร์ได้เอาไข่นะครับแช่ไว้ในน้ำส้มสายชูนะครับวันนี้เราจะมาดูนะครับว่าผลการทดลองของเราเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมจากที่เด็กๆเห็นไข่นะครับไข่ปกติที่ยังไม่ได้ผ่านการต้มหรือ ผ่านการแช่น้ำส้มสายชูนะครับก็จะมีเปลือกที่เป็นออกสีน้ำตาลนะครับแบบนี้นะครับแล้วเราจะมาดู ไข่ไก่ที่แช่ไว้ในน้ำส้มสายชูเป็นเวลา12 ชั่วโมงนั่นเองว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้นะครับจะเป็นไข่ไก่ที่เมื่อวานมาสเตอร์แช่ไว้นะครับในน้ำส้มสายชูนะครับเนื้อสัมผัสเนี่ยของเขาก็จะนะครับจากที่เด็กเห็นนะครับเปรียบเทียบกันนะครับ ไข่จากใบเมื่อวานนะครับนะจะมีขนาดที่ นะครับเล็กกว่าไข่ที่แช่ไว้ในน้ำส้มสายชูนั่นเองนะครับแล้วก็สัมผัสของเขานะครับก็จะนิ่มมากนะครับเช็คจากการ นี่นะครับเด้งนะครับ นี่แบบนี้เลย นะครับไข่ไก่ก็จะเด้งได้ นะครับ จะนิ่มขึ้นนะครับ เราลองเปรียบเทียบกันดูนะครับเมื่อไข่แบบนี้ลงสู่พื้น นะครับจะ เสียงดังนะครับแล้วก็ไม่ กระเด้งเลยนะครับแต่เราจะมาดูไข่ไก่ที่แช่ไว้ในน้ำส้มสายชูนะครับนี่จะนิ่มๆเลยนะครับถ้าเด็กๆเห็นมาสเตอร์บีบๆอยู่นะครับจะนิ่มนะครับแล้วก็ เด้งนั่นเองนี่แบบนี้เลยนะครับ ให้ดูอีกทีนะแบบนี้เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าอะไรไข่ถึงนิ่มนะครับแล้วก็ มีสีที่หลุดออกเนี่ยครับนี่เนื้อจะเป็นสีน้ำตาลนะครับแต่ว่าพอเราแช่ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงสีของนี่นะครับสีของเปลือกไข่นะครับก็จะหลุดล่อนออกมาจากน้ำส้มสายชูนี่แบบนี้นะครับ จะกลายเป็นสีขาวแบบนี้แล้วถ้าเราแช่ไว้นานขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับเด็กเห็นตรงนี้ไหมเอ่ยนะครับสีก็จะหลุดลอกออกไปอีกนะครับแต่วันนี้มาสเตอร์มาแช่ให้ดู12ชั่วโมงนะครับหรือก็คือ1คืนนั่นเองนะครับถ้าเด็กๆแช่เพิ่มไปอีก1คืนนะครับไข่ของเราก็จะสีใสเลยนะครับจะเห็นไข่แดงข้างในด้วยนะครับแล้วก็ นี่เด้งได้นะครับนี่เห็นไหมเด้งได้เลยนะครับเพราะว่าอะไรเด็กๆวันนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับเพราะว่าในน้ำส้มสายชูเนี่ยมีกรดนะครับทำให้ไข่เนี่ย นะครับ สลายนะครับสลายตัวเนี่ยสลายเปลือกออกไปนะครับทำให้เหลือแค่ เยื่อที่หุ้มไข่ไว้นะครับผมนะจะทำให้ไข่เนี่ยมีลักษณะแบบนี้เพราะว่าด้านในของไข่เนี่ยนิ่มนะครับแล้วก็เป็นน้ำนะครับแต่ยังมีเนื้อเยื่อที่หุ้มเปลือกไข่ไว้นะครับทำให้นี่นะครับไข่นิ่มขึ้นแล้วก็เด้งขึ้นแบบนี้นั่นเองนะครับนะก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการทดลองนะครับกิจกรรมการแช่ไข่ในน้ำส้มสายชูนะครับผมถ้ายังไงเด็กๆก็ไปลองทำตามกันได้เลยนะครับนะเด็กๆออกไปไหนนะครับอย่าลืมนะครับสวมหน้ากากอนามัยนะครับหรือแมสนั่นเองแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้ง นะครับผมนะสำหรับวันนี้มาสเตอร์ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ